สวัสดีค่ะทรายค่ะคลิปนี้นะคะ พบกันแบบ Make Up No Base Make Up นะคะ เปลือยผิวมาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าจะมาลงผิวให้ชมกันนะคะ กับไอเทมที่บอกเลยว่าอินมากช่วงนี้นะคะ หยิบขึ้นมารับประกันว่ากรี๊ดนะคะ นั่นก็คือ สิ่งนี้นี่เองนะคะ Yves Saint Laurent Le Cushion Encre de Peau นะคะ ซึ่งตัวนี้ชื่ออาจจะคุ้นๆนะคะ ตัว Encre de Peau เนี่ยมันจะเหมือนกับชื่อของรุ่นรองพื้นที่เคยออกมาก่อนหน้านะคะ ก็คือตัว Le Teint Encre de Peau นะคะ ซึ่งตัวนั้นเราอาจจะคุ้นกันอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือตัว Fusion Ink นั่นเองนะคะ ที่เขาเคลมคุณสมบัติว่าเป็นรองพื้นที่บางเบาดุจขนนก แต่ว่าติดทนดุจน้ำหมึกนะคะสำหรับในตัวคุชชั่นเนี่ยก็จะใช้รองพื้นที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Ink in Cushion ค่ะ ความแตกต่างของรองพื้นในคุชชั่นกับรองพื้นที่เป็นสูตร Fusion Ink นะคะ จริงๆมันก็จะใกล้เคียงกันตรงคุณสมบัติที่ว่าบางเบาดุจขนนกติดทนดุจน้ำหมึก เพราะว่าสูตรนี้ก็ยังคงเป็น long lasting อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น sebum and sweat proof ใครที่มีปัญหาเรื่องมีน้ำมันผิวเยอะหรือว่ามีเหงื่อออกง่ายอย่างทรายเนี่ยหน้าไม่มันแต่ว่ามีเหงื่อเนี่ยตัวนี้ test แล้วนะคะ คือมันจะไม่ละลายออกไปกับเหงื่อค่ะ ดังนั้นระหว่างวันเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเน้นการเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวเนี่ยมากกว่าตัวที่เป็นรองพื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ texture ที่ได้จะเป็น luminous matte finish นะคะ ก็คือมีความฉ่ำสวยดู glow แต่ว่ามันจะไม่ดูมันเงานะคะ ก็คือถ้าเทียบความ dewy เนี่ยมันจะไม่ dewy มากเท่ากับคุชชั่นที่เป็นฝั่งเกาหลีนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างเหมาะกับอากาศบ้านเรามากกว่านะคะ การปกปิดของเขาเรียกว่าเป็น flawless coverage นะคะ มันจะปกปิดแบบยังไงเดียทำให้ดูกระจ่างใสขึ้น แต่ไม่ได้ปกปิดแบบดูเนี้ยบกริบ ถ้าใครมีปัญหาผิวมากๆ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ แล้วก็จุดเด่นที่ต่างจริงๆสำหรับรองพื้นแบบขวดกับคุชชั่นแบบนี้ก็คือแบบนี้ค่ะพกพาสะดวกใช้งานง่ายแล้วเราสามารถพกเติมระหว่างวันได้ค่ะ packaging นะคะบอกเลยว่าดีไซน์มาได้แบบกินขาดมากเลยนะคะ ใช้สีทองกับสีดำตัดกันนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือ วาย เอส แอล แบบนี้ค่ะ คือพกเป็น accessory ได้เลยอ่ะมันสวยงามมากนะคะ เมื่อเปิดตลับมาจะเจอตัวพัฟนะคะ สีดำด้านในจะเป็นพัฟสีเนื้อนะคะ บอกเลยว่าพัฟนุ่มมากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็เมื่อเปิดฝามาก็จะเจอตัวคุชชั่นนะคะ เขาจะแปะตัวสติกเกอร์มาให้แบบนี้ ซึ่งทรายจะไม่ทิ้งสติกเกอร์นะคะ จะเก็บไว้ปิดแบบนี้ เพราะว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้เลอะฝาแบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าตัวฟองน้ำของเขาที่ชื่อว่าตัว cushion stamp นะคะ เขาใส่รองพื้นมาเยอะมากถึงมากที่สุดจะกดให้ดู แตะนิดเดียวนะ มันติดขึ้นมาแล้วอะค่ะ คือเขาใส่เนื้อรองพื้นมาฉ่ำมาก ดังนั้น เวลาที่ใช้พัฟแตะลงไปนะคะ จะไม่เหมือนคุชชั่นรุ่นอื่น คือเปิดใช้ทีแรกเนี่ยต้องกดแรงใช่ไหมตัวเนี้ยแตะเบาๆนะคะ ได้เนื้อคุชชั่นแล้วห้ามกดแรงนะคะ ไม่งั้นตัวรองพื้นเนี่ยมันจะปิ้นแล้วก็เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเลอะเป็นขอบขอบบริเวณที่เป็นด้านหลังสีดำแบบของทรายได้นะคะ เฉดสีมีให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ เบอร์ บี สิบ เนี่ยจะเป็นโทนขาวเหลือง บี ยี่สิบ เป็นโทนขาวอมชมพูนะคะ สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยเป็นโทนกลางๆ สามสิบ จะออกชมพูหน่อย สี่สิบ กับ ห้าสิบ จะออกโทนเหลืองนะคะ แล้วก็เบอร์ หกสิบ เนี่ยก็จะเป็นโทนผิวสองสีหรือว่าสาวผิวแทนค่ะ เฉดสีที่ไซใช้นะคะจะใช้เป็นเบอร์ บี สิบ ที่เป็นโทนเหลืองนะคะซึ่งมันจะเหลืองสุดในบรรดาทุกสีแล้วล่ะไซลองเบอร์ ยี่สิบ กับ สามสิบ แล้วอันนั้นไม่รอดอะคือความสว่างโอเคแต่ว่าโทนสีมันแบบชมพูมากเมื่อลงกับหน้าไซมันจะเซ็ตตัวแล้วออกแดงอะค่ะก็เลยต้องกลับมาซบอกที่เบอร์ บี สิบ ที่เป็นโทนเหลืองนะคะแต่ว่าด้วยความที่สีเนี้ยค่อนข้างสว่างไซเลยใช้คู่กับตัว บี หกสิบ นะคะที่เป็นโทนสีเข้มหน่อยโดยลง บี หกสิบ ที่กรอบหน้าให้มันทำหน้าที่เป็น contour ไปเลยนะคะและเมื่อเราเกลี่ยให้มันกลืนเนียนกันนะคะสีที่เซ็ตตัวออกมาแล้วเนี่ยก็จะดูกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวไซจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะจะได้เปรียบเทียบได้วิธีการใช้เหมือนปกติค่ะก็คือใช้พัฟแตะตัวเนื้อรองพื้นจากตัวฟองน้ำนะคะแล้วก็นำมา tap บนใบหน้าเบาๆค่ะจะไม่ใช้การปาดนะคะค่อยๆกด tap ย้ำเบาๆโดยจะทาบางๆทั่วใบหน้าก่อนแล้วจุดไหนที่อยากปกปิดนะคะค่อยแตะเนื้อรองพื้นมา tap เพิ่มนะคะซึ่งจุดที่อยากปกปิดให้ tap ตามลงไปเบาๆนะคะแต่ว่าตัวนี้ระดับการปกปิดเขาเนี่ยจะได้ระดับน้อยจนถึงปานกลางนะคะไม่ได้ปกปิดแบบขั้นสุดดังนั้นจึงไม่ต้องย้ำเยอะมากนะคะจุดไหนที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาชีวิตจริงๆอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเอาค่ะ เปรียบเทียบกันนะคะด้านที่ไม่ได้ลงจะเห็นรอยกระค่อนข้างชัดเจนนะคะส่วนด้านที่ลงแล้วนะคะจะเห็นว่ายังคงเห็นรอยกระจางๆนะคะคือใส่ไม่ได้ลงหลาย layer มากนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตัวนี้ต่อให้ลงมากยังไงมันจะปกปิดได้แค่ระดับปานกลางนะคะแต่เมื่อเราถอยหน้าออกมาไกลจากกล้องเนี่ยจะเห็นว่าพวกรอยกระอะไรเงี้ยแทบสังเกตไม่เห็นอยู่แล้วนะคะดังนั้นระดับการปกปิดเขาเนี่ยจึงเป็นแบบปานกลางที่ช่วยให้ผิวเนี่ยดูสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะใครชอบความกริบจริงๆอ่ะใส่ว่าลงคอนซีลเลอร์ก็ได้แต่ถ้าไม่จำเป็นนะลงแค่นี้มันก็โอเคอย่างพวกรอยใต้ตาอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเลยนะคะใส่ว่ามันช่วยเกลี่ยได้โอเคแล้วนะคะแล้วก็เฉดสีที่ใช้ บี สิบ ที่ลงข้างในเนี่ยมันก็เหมือนช่วยเป็นไฮไลท์เนาะแล้วก็ลง บี หกสิบ ที่กรอบหน้านะคะเมื่อเรา blend สีเข้าหากันจะเห็นว่าทำให้หน้าเนี่ยดูมีมิติขึ้นนะคะแต่ด้วยความที่ทรายผิวแห้งเนี่ยสีมันต้องใช้เวลาในการเซ็ตตัวนิดนึงงั้นเดี๋ยวทรายจะลงฟากนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ลงเมคอัพแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีอีกทีนึงค่ะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าลุคผิวที่ได้ค่ะ มันจะมีความ glow ออกมาจากผิวเรานะคะ ซึ่งอันนี้ใส่ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็ blush on ที่ใช้เนี่ยเป็น blush on เนื้อ matte ด้วยดังนั้นความ glow ที่ได้ค่ะ มันมาจากตัว cushion อันเนี้ยเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงไฮไลท์ใดๆนะคะ จะเห็นว่าอย่างแนวสันจมูกอย่างเงี้ยก็ยังมีความ glow ออกมาได้อยู่นะคะ คือตัวรองพื้นอันนี้มันทำให้หน้ามันดูแบบ ดูมีมิติอะแล้วก็ผิวที่ได้นะ อย่างที่เห็นเลยอะมันเหมือนผิวที่เป็นแบบผิวจริงอะค่ะ รู้สึกไหมว่าแบบเนี่ยรองพื้นมันดูแนบลงไปกับผิวเรามากเลยอะค่ะ คือดูไม่เป็น layer เหมือนการทารองพื้นขึ้นมา คือถ้าใครชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้คือแบบดีงามอะแล้วก็ติดทนไหมบอกเลยว่าติดทนมากนะคะจะได้ทำการ test กับน้ำเลยนะ อันนี้ปาดสวอชบนแขนแล้วก็ทำการเปิดน้ำสาดใส่แล้วก็เอานิ้วแบบถูๆเลยนะคะ ไม่มีสีอะไรหลุดออกมาเลย ดังนั้นสบายใจได้ในเรื่องที่ใครเหงื่อเยอะนะคะ แต่ในเรื่องของการคุมมันอันนี้ได้ลองให้พี่ฟี่แมทคิตตี้เนี่ยช่วย test ให้นะคะ เพราะว่าพี่ฟี่เนี่ยเขามีผิวเป็นแบบผิวผสมก็คือ T-zone เขาจะมันง่ายนะคะ พี่ฟี่ลองใช้ตัวนี้แล้วตอบมาให้เลยว่าอยู่ทนได้ตลอดวันไม่ต้องซับไม่ต้องเติม แล้วพี่ฟี่เนี่ยลองลงทับ makeup ตัวอื่น คือลงทับคอนซีลเลอร์อะไรพวกนี้ตัวเนี้ยไม่ขึ้นเป็นคราบเลยนะคะ ดังนั้นผิวมันผิวผสมใช้ได้ผิวแห้งแบบทรายก็ใช้ได้ นิชามินิแพนด้าก็ได้ลองเช่นเดียวกันเป็นผิวแห้งแบบเดียวกับทรายนะคะ ให้ความรู้สึกเดียวกันคือแบบชอบที่มันแบบแนบไปกับผิวเราจริงๆ เหมือนเป็นผิวจริงอะค่ะ แม้จะปกปิดไม่ได้มากนะคะ แต่เมื่อแต่งหน้าเสร็จเนี่ยมันจะดูแบบดูนัวดูสวยงามมากเลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างที่อยากให้สังเกตนะคะ จากตอนแรกที่แบบ ใส่ลงสีเบอร์ บี สิบ แล้วมันจะดูแบบสว่างใช่ไหมแต่เมื่อเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วอะค่ะเนี่ย สีที่ได้ค่ะมันดูกลมกลืนทั้งหน้าและคอมากเลยจากตอนแรกที่ดูสว่างนะคะ ดังนั้นการเลือกสี cushion เนี่ยอาจจะต้องแบบไปขอที่เคาน์เตอร์ป้าย test แล้วรอให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยมานั่งเลือกสีอีกทีนึงเนาะก็จะได้สีที่แบบถูกใจมากขึ้น คือบางทีเราเลือกสีตอนที่ป้ายแบบยังสีมันยังไม่เซ็ตตัวค่ะ บางทีสีมันยังดูแบบดูไม่เข้ากับผิวอะคือตอนแรกใช้ใช้ บี สิบ ใส่ก็แบบเฮ้ยไม่ไหวปะวะ แต่พอมันเซ็ตตัวแล้วค่ะบอกเลยว่าเนี่ยได้สีนี้คือไหวคือดี แต่ว่าใช้ใช้คู่กับ บี หกสิบ นะมันจะดูแบบได้ทำ shading ไปในตัวค่ะ แล้วก็เป็นแบบ shading ที่ดูแบบแนบสนิทเนียนกลืนไปกับผิว คือดูไม่ออกว่านี่ shading มาค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ลองไปใช้ดูถ้าแบบใครซื้อ cushion มาแล้วมันผิดสียังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาปรับใช้เป็นไฮไลท์หรือว่าใช้เป็น contour ได้นะคะ สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Yves Saint Laurent Le Cushion Encre de Peau นะคะใส่ว่ามันเป็น cushion ที่แบบใช้ได้ตั้งแต่ผิวแห้งยันผิวมันน่ะคือเขาเติมความชุ่มชื่นได้ดีสำหรับผิวแห้ง แต่ว่ายังช่วยควบคุมความมันในระดับหนึ่งที่ผิวมันกับผิวผสมใช้ได้นะคะ แต่ถ้าใครผิวมันแบบมันมากจริงก็ใช้แป้งฝุ่นในการช่วยซับน้ำมันเอานะคะ จุดเด่นที่สุดของที่สุดที่เรา love มากคือมันแนบสนิทไปกับผิวทาเรารู้สึกว่าแบบมันกลืนไปกับผิวจริงของเราอะค่ะ แล้วก็ให้ texture ผิวที่ดูสวยนะคะ แล้วก็ติดทนเวอร์วังมากดังนั้นตัวนี้ด้วยความที่เขาติดทนแบบ long lasting มากๆย้ำว่ามากๆนะคะ จะต้องล้างแบบใจเย็นนิดนึง แล้วก็ใช้พวก remover สำหรับเครื่องสำอางที่เน้นติดทนนิดนึงนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเจอปัญหาว่า ล้างไม่เกลี้ยงเกิดการอุดตันหรือว่าเป็นสิวได้ อันนั้นก็ต้องโทษตัวเองว่าเรา clean ไม่สะอาดนะจ๊ะ ก่อนจบกันไปแน่นอนต้องบอกราคานะคะ ตัวนี้นะคะมันจะมาเป็นตลับนะคะ แล้วก็พร้อมตัว refill ใส่มาแบบนี้เลยอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ คือได้ไปทั้งอันแบบนี้เลย แต่ถ้าเราใช้หมดแล้วอยากเปลี่ยนแค่ refill นะคะ ตัว refill จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เริ่มวางจำหน่ายวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ที่เคาน์เตอร์ YSL ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย